มา เดี๋ยวมาสอนแก้ Error นะครับนะ เข้าเซิร์ฟไม่ได้นะครับ ขึ้น Skip Pool นะ อ่ะ นี่ตัวนี้นะครับนะ โอเค ขั้นตอนแรกก็เปิด Open File Location ของ FiveM นะครับนะ นี่ นั่นแหละครับ ไปที่ตัวหนอนครับ จากนั้นให้ทำการกด close ตัวนี้ก่อนนะครับผม ลบตัวที่ 1 แล้วก็ลบตัวที่ 2 นะครับนะ 2 ตัวนี้ลบนะครับนะ mods นะ ของใครมี mod เนี่ยสำรองไว้ก่อน เอาไฟล์เนี่ยสำรองไว้นะครับนะ ให้ลบ 2 ตัวนี้นะครับ จากนั้นเราทำการเปิด FiveM ใหม่นะครับ ให้มันดาวน์โหลดไฟล์ Citizen ตรงนี้ใหม่นะครับผม ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นละ แก้บั๊กตรงนี้ได้แล้วนะครับนะ โอเคสำหรับใครที่เป็นนะ มันแปลว่า mod ของคุณไม่ได้อัปเดตนะครับนะ <laughs> จริงนะครับ mod Citizen อะไรพวกนี้ไม่ได้อัปเดตนะครับผมเนาะ โอเคก็เรียบร้อยนะครับนะ ตามนี้เลยนะครับนะ โอเคเข้าได้แล้วแหละนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ บ๊ายบาย